สวัสดีครับผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้ บริการตัดผมตามบ้านสัญจรนะครับ นอกสถานที่นะวันนี้จะมาตัดผมรองทรงสูงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เอามาลุยเลย ขึ้นตัดตรงไหนก็ได้ครับขึ้นทรงตรงไหนก็ได้นะเพื่อนนะ จุดที่เราจะขึ้นนะครับขึ้นทรงอยู่ที่ว่านี้กรอบทรงนี้นะ เนี่ย ความทุยครับเอาสักนี่ตามเหนือไปหูก็พอนะ ถอยเลย ใช้วีล็อกไว้ก็ดีนะเพื่อนนะ ขอบทรงนี้ ขอบทรงนี้ ใช้ลองฟันเบอร์1นะเมื่อกี้ได้ขึ้นทรงเบอร์2นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราจะขึ้นทรงนะครับเราจะซ้ำลงไป ใต้จุดขมับนะครับ เบอร์1ครับ กดหูลงครับ เหินๆนะครับตรงนี้บริเวณนี้เหินๆนิดนึงนะ เหินๆเพื่อจะชนเบอร์2นะครับช่างใหญ่จะนะครับเหินปัตตาเลี่ยนขึ้นเพื่อใช้แทนเบอร์ 1.5 นะครับช่างใหญ่จะใช้เทคนิคนะเทคนิคพิเศษนะครับด้วยประสบการณ์นะเพื่อนๆนะ เหินๆชนเบอร์2เลยนะครับ เราช่างใหญ่จะไม่ปรับเป็นเบอร์ 1.5 นะ ช่างใหญ่ใช้ที่เหินเลยนะครับ เหินตวัดขึ้นไปเลย
ไอ้ติ๊กตอกไม่น่าใช่เสาให้ เหลืองเชียไม่ใช่ข้าวเหลือง น่าจะเป็นเหลืองอ่อนหรือเหลืองประทิวอะไรพวก
ช่างใหญ่จะเริ่มตวัดไวขึ้นนะ เหินนะครับ เนื่องจากขั้นตอนมันมีเยอะนะช่างใหญ่ก็เลยต้องเร่งความเร็วนะครับสปีดความเร็วขึ้นมานะครับ นะครับช่างใหญ่ตวัดบริเวณจุดขมับนะครับ ปัดเสร็จผมออกไปด้วยครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะเหินเลยเหิน ขึ้นไปนะครับเหินจนเบอร์2เลย เสือออกเนาะ โอเค ไถขาวนะ ใช้มุมเลี้ยงด้านขวาครับ ตะแคงเลย ไถอ้อมหูเลย นะครับด้านข้างนี้ก็ ไถขึ้นไปแล้วตะแคงขึ้นไป ขาวขึ้นมาแค่เซนเดียวนะเพื่อนนะอย่าเยอะ นะครับตรงนี้ก็ตวัดขึ้นไปเลย ตวัดเลยเซนหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะตัดนะครับสองข้างให้ดูนะครับตัดทีละข้างเลยนะ ทำยังไงนะครับ ถ้าใหญ่ถอยก็ปรับสุดเลยนะ ตวัดขึ้นไปเลย มันจะลบนะครับลบขอบออกนะ ขอบจางแล้ว นะครับลบขอบมาเลย ลักษณะตวัดขึ้นไปนะ วางใต้เส้นนะครับตวัดเลย มืออาชีพเขาจะ ยืนอยู่จุดเดียวนะครับเขาจะไม่เดินหลายรอบนะ เขาจะทำให้เสร็จทีละข้างเลย นะครับ เพื่อนๆก็พยายามปรับนะครับ ดูตามไม่ทันนะครับก๊อปปี้ให้ทัน ตวัดเลย นะครับ ถอยปรับมาแป๊กเดียว ลบนิดนึง นะครับ พอแล้ว ถอยไปแป๊กนึงนะครับเหินขึ้นไปหน่อย ควบคุมเครื่องไม้เครื่องมือเอานะเพื่อนนะ ครับ ทีนี้ ถ้าอยากจะปรับฟันปกตินะครับ จะเก็บขอบนะ ยืนจุดเดียวครับ เดินเก็บเลย นะครับ ช่างใหญ่ใช้ guideline ตรงไหนอ่ะ ก็ใช้ guideline ตรงที่ตัดขึ้นทรงเบอร์กรอบเบอร์2นี่ไง นะครับ ตรงนี้หนาไปหน่อยก็ช้อนหวีนะครับไถ ช้อนหวีลง ก็ดูเหลี่ยมครับเหลี่ยมตรงนี้มีนิดนึงก็ตะแคงหวี นอนหวีแล้วก็ถอยออกนิดนึง นิดเดียว นวลสวยแล้วก็ไป นี่ก็ไปฝั่งนู้น
ผมซื้อผมมีตังค์ผมซื้อไม่ได้ หลายอย่าง
นี่ก็ตวัด
อะไร เรื่องอะไร บอก
กำหนดความขาวขึ้นมาแค่เซนเดียวนะ ถ้าเป็นจอนก็ไถจอนขึ้นมาครึ่งเดียวนั่นแหละนะ
สองบ้านตู่มันไม่ตัดเหรอผมอ่ะ ใต้อะไม่ตัดผมเหรอ
ไม่รู้
ตู่อ่ะ เขารู้ป่ะบอกเขาสิ
ถอยงูปรับสุดเลย ตวัดขึ้นไปครับ ตวัดขึ้นไปเซนหนึ่งนะ นะครับ ปัตตาเลี่ยนยี่ห้ออะไรก็ได้นะเพื่อนนะถ้าเราตัดผมเก่งแล้วเนี่ย เข้าใจ มันก็ตัดสวยอยู่แล้ว แต่เครื่องไม้เครื่องมือนะครับยิ่งแพงยิ่งดีนะ คุณสมบัติดี
ตอนที่บ้านมีแบบเป็นหัวไหมกระเทียม
อืม
กระเทียมแบบมีเป็นหัวไหม
พี่ว่าอะไรนะ
กระเทียมแบบเป็นหัวมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
เขาจะเอาไปทำปลาทูเขาต้องใช้กระเทียมแบบเป็นหัว
กดหัวลง ตวัดครับ ตวัดขึ้นไปเลย
แม่วางที่สี่เลย
น่าจะลูกเล็กนะ
ที่จะเอาในตู้เย็น
ผสม
ในถุงอะในถุงอะ
แม่ลองดูดิมันมีลูกใหญ่ๆ
ไม่มีมันมีลูกแค่นี้ ในถุงอะแล้วก็เอาส้มโอมาแพ็คด้วย
ปรับฟันปกติครับ เชื่อมไหมครับ ตรงไหนไม่สวยก็ทวีลองเลย ให้มันนวลครับ นะครับ ตรงนี้หวีได้
ไม่ใส่ถุง ไม่ใส่ถุง
มันก็ลูกเท่ากัน
ไม่พอ ตอนมันไม่มีลูกใหญ่ตอนนี้ฝรั่งมันจะหมดแล้ว มันมีเนื้อไอ้มันมีลูก มันก็มีลูกเท่านั้นนะเท่านั้น แล้วตอนนี้เนื้อมันจะสอดฟูนะ
ตรงนี้มันเป็นหลุมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะ
ฝรั่ง
ช่างใหญ่ใช้หวีแต่งครับบางพิเศษนะเพื่อนนะ ก็ไปหาหวีแต่งมาใช้นะอยากได้ก็โทรมา ขนทอครับถ่ายให้หมดอย่าให้เหลือนะ
คุณลุงวันนี้ฝรั่งอะค่ะมันเป็นกลางๆเองอะ
อย่าให้เหลือ
มันลูกเท่าวันนั้นแหละ
ค่ะ มัน
ยังไงหลังเดี๋ยว
ไม่มีลูกใหญ่ๆแบบบิ๊กๆอะค่ะคุณลุง ค่ะ
แต่มันแบบเสมอกันลูกเสมอ
อ๋อไม่เอานะคะคุณลุงเอาสาลี่ไหม
ขอให้ปัดสองแพ็ค
อ๋อค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยพอดีหนูแม่เขาซื้อเบอร์แบบเป็นเบอร์สวยอะค่ะเป็นเบอร์ยอดมันอะเขาจะลูกประมาณกลางๆเขาจะแบบ
ไม่
คือมันจะไม่ใช่เป็นลูกบิ๊กอะค่ะ ค่ะ
ลูกกลางๆ
อ๋อได้ได้ค่ะอย่างนั้นก็ไม่เอานะคะแล้วเอาส้มโอไปหนึ่งแพ็คแล้วก็กล้วยหวีหนึ่งใช่ไหมคะ
เออ
มุมนี้มุมนี้มุมนี้
สาลี่มันอาบน้ำแล้วค่ะ
เขาอยากจะลบออกนะลบเหลี่ยมออก บางลูกค้าบางท่านก็ชอบเหลี่ยมบางคนก็ไม่ชอบขอบนะ เหลี่ยมขอบเนี่ย
อันนี้เขาไม่เอา
สำคัญนะเพื่อนนะ
เขาบอกว่า
อยากได้
ช่างอยากจะมองเห็นนะครับช่างไหนจะดู balance ซ้ายขวานะจะเห็นนะครับ
ได้ใหญ่
ไปกินแต่ลูกใหญ่อะ
ๆดูแล้วเราขายเขาไม่ได้เลย อืม
ตัวไหนมันชี้ๆแล้วก็เก็บปีกเก็บเหลี่ยมออกนะ แต่ช่างใหญ่นะครับใช้ประสบการณ์นะครับ ในการเก็บเหลี่ยมเก็บขอบนะเพื่อนนะ
ใส่
นะครับ ค่อยๆทำ
ใส่
กล้วยไม่อยู่
บริเวณนี้ช่างใหญ่จะใช้กลางหวีนะ ค่อยๆสอดลงไปนะครับใจเย็น จะใจร้อนค่อยๆนะครับ ค่อยๆวางหวีค่อยๆดู โอเค สวยแล้ว ลูกค้าบอกว่าเอา ขอสั้นหน่อยงานนี้
จากข้างบนด้วย
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
อ๋อตอนนี้มันไม่ค่อยมีแล้ว ไม่ค่อยมีขายแล้วเยอะนะ
หลับตาไว้ครับ ช่างใหญ่จะใช้ปัตตาเลี่ยน
มันมีแต่แป้ง
ซอยเลยนะครับเพื่อนๆนะดูนะ
มันจะหมดสวนแล้ว
คีบปั๊บ
อร่อยด้วยแป้งอร่อย
ตัดเลย
ก็ไม่รู้ไม่เคยทาน
หนึ่งครับ
มาเฟียขายไม่ได้
สองไกด์ไลน์อยู่นี่ ตัดเลย สาม
เขาก็กลับ
อยู่นี่
แพ็คนึง
สี่
ก็เลยเขามันดีดมันก็
โค้งนิ้วตามรูปศีรษะนะเพื่อนนะ ฉีดน้ำหน่อย กระจุยกระจาย เสร็จผมปิวมากเลย เห็นไหมขอบทรงอยู่นี่ซอยเชื่อมเลย ปัตเตอร์เลียนยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างวันนั้นน่ะมันหยอกนิดเดียวแล้วป้าตัด
ระวังปัตเตอร์เลียนจะไปจิกหัวลูกค้านะให้ระมัดระวังนะเพื่อนนะ
มันไม่ได้มี ลูกเยอะ
ช่างใหญ่ชำนาญแล้วนะครับเข้าใจรูปทรงช่างใหญ่ถึงทำได้นะ ครับให้ระวังนะครับ ถ้าไม่ถนัดก็ให้ใช้กรรไกรนะครับ ตอนนี้ตัดโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูว่า เรานำเครื่องไม้เครื่องมือ ที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เอามาใช้แทนกรรไกรก็ได้นะครับ กรรไกรมันก็คือตัดให้ขาดเหมือนกันนะครับปัตเตอร์เลียนก็ตัดให้ขาดเหมือนกัน นะครับ โค้งนิ้วตามรูปศีรษะนะ ก็มาเป็นแถวมาเป็นแนว มาเป็นช่อ เช่นกันนะครับ นะครับ
มันถึงเลยลูก ลูกนี้เสมอกันเป๊ะเลย
โค้งนิ้วนะตามรูปศีรษะเลยนะเพื่อนนะ ครับโค้งนิ้วหน่อย ตรงนี้ โอเคแล้วโอเคของช่างใหญ่ยังไม่แน่นอนนะเนื่องจาก ต้องรอให้ลูกค้าตรวจสอบก่อนนะว่า สิ่งที่ตัดลงไปเนี่ย ความยาวเนี่ยเขาโอเคไหม นะครับต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ
เท่าไหร่
ตัดสองรอบดีลูกค้าด่านะก็เพราะฉะนั้น ให้พอใจให้ลูกค้าพอใจแค่นั้นเอง
แล้วก็ ต่อให้ลุงเมื่อกี้
นะครับ
สองโล แล้วตอนนี้หมดแค่นี้
โค้งนิ้ว จะใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ หรือจะไถแบบเต็มหน้าปัตเตอร์เลียนเลยยังได้นะครับ
แม่ไปเอาปากกาให้
นะครับได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ที่มันชี้ใช่ไหม ช่างใหญ่ก็ปัตเตอร์เลียนเก็บออกนิดเดียว นิดเดียวนะครับ นะครับ ช่างใหญ่ก็ดูครับซ้ายขวาความยาวเท่ากันไหม นะครับ เฮ้ยยาวไปหน่อย ยาวไปหน่อยเราจะทำไงเราก็สอยขึ้น แล้วก็ช้อนผมขึ้น เอาหวีช้อนขึ้นถ่ายนิดเดียวนะครับนี่ ตัด มิล2 มิลมิล2 มิลนะครับค่อยๆตัดนะ อย่าใจร้อนนะครับค่อยๆ เหมือนปอกทุเรียนนะครับเราต้องค่อยๆปอกนะ เราจะไปปอกบุ่มบามไม่ได้เละหมด
เอางั้นเดี๋ยวแม่เอาให้ใช้
ทั้งนี้ช่างใหญ่ก็จะใช้เทคนิคพิเศษนะ
ไม่เดี๋ยวเอานี่เหลืองๆให้ใช้
ช่างใหญ่จะเหาะนะครับใช้ปัตตาเลี่ยนเหาะไป เหาะตุ๊บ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 เหมือนเฮลิคอปเตอร์เลย ค่อยๆเหาะนะ ค่อยๆเหาะนะครับ นิดเดียว นะครับตรงนี้ยาวไปนิดนึงก็เก็บออก นะครับถ้าไม่มีความชำนาญเนี่ยก็เอาหวีนะครับ หวีรองปัตตาเลี่ยนแล้วค่อยๆห่อไปนะครับ <laughs> อย่าบุ่มบามนั้นใจเย็นๆนะครับ <laughs> พลาดมาแล้วนี่คือความซวยจะมาเยือน
784
ที่ช่างใหญ่ทำได้เพราะว่าช่างใหญ่มีความชำนาญแล้วนะครับ แต่ก็พลาดได้นะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวัง เอา
ตรงไหนอ่ะ
นะครับช่างใหญ่จะตัดนะ จะตัดออกเท่านี้นะครับนี่
ให้ผ่าเลยใช่ไหม
นะครับ ช่างใหญ่จะใช้กรรไกรแล้วนะครับ ถามว่าปัตตาเลี่ยนได้ไหมก็ได้เอา ช้อนขึ้นมาตัดโชะ ตั้งขึ้นมาตัดโชะ ออกสักครึ่งเซนก็พอนะครับ ถ้าเรามีความชำนาญนะกรรไกรก็ได้ปัตตาเลี่ยนก็ได้นะ ช้อนขึ้นมานิดนึง นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับยั้งมือก่อนนะเพื่อนนะอย่าสั้นมากนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขายังไม่เห็น ความยาวของเขานะครับเราก็ต้อง
ซ่อมเขา
ตัดยั้งมือก่อนนะครับรอให้ลูกค้าเห็นก่อนว่า หนึ่งลูกค้าก็จะตอบอยู่สองอย่าง ที่เราทำลงไปหนึ่งยาวไปสองสั้นเกินไป เทคนิคง่ายๆครับ
แล้วปากกา
ให้ถามลูกค้าว่า ยาวไปไหม นะครับ
ที่
ทีนี้ช่างใหญ่จะฟันปลาแล้วนะ จะใช้ฟันปลานะครับสับ1 2 3 4 5นะครับสับเข้าหา center เลย สับเป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับยาวๆไปเลย ครับสับไปเลยให้บางผิวครับ เนื่องจากผมคนเอเชียเนี่ยจะมีความหนานะ มีความหนาความฟูนะครับ เราเป็นช่างเราก็ต้องสับให้พอดีพอดี ให้ดูกลมกลืนนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเอง ตรงนี้หนาไปหน่อยใช่ไหม หนาไปหน่อยแล้วก็สับ แบบ over scissor comb ครับนะครับคือ สับบนหวีนะ ครับก็ค่อยมาทีละแถว นะครับ ตรงนี้หนาไปหน่อยแล้วก็ สับได้เลยนะครับ เอาไปต่อยอดเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพเลี้ยงครอบครัวนะเพื่อนๆนะ ช่างใหญ่ให้ไปฟรีๆนะครับมีอาจารย์อยู่ในช่อง YouTube อีกหลายท่านนะครับเป็นสิบสิบท่านเลย ก็ไปก๊อปปี้ไปโคลนนิ่งไป นะครับตักตวงเอาวิชาความรู้ให้เต็มที่เลย เนื่องจากช่างใหญ่นะครับ มีอาจารย์มาสอนหลายท่านนะในช่องช่างใหญ่นะก็ดูไป ของฟรีครับเอาให้เต็มที่เลย เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้ชาวบ้านนะให้ประชาชนทั่วประเทศ นะครับช่างใหญ่หวีมาข้างตรงกลางเนี่ยหวีมาแล้วสับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับในใจนะ ช่างใหญ่จะเร่งมือให้ไวขึ้นนะครับ เนื่องจากอากาศเริ่มหนาวแล้วฝนก็จะตกเลย นะครับตรงนี้หนาไปหน่อยใช่ไหมสับ นะครับสับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของบ้านนะเจ๊ตุ๊กนะครับ
ของให้แม่เลย
คุณตุ้ยคุณแม่ด้วยแล้วก็คุณพ่อด้วย พี่ต๋องด้วยนะแล้วก็ลูกค้าด้วยชื่ออะไรครับคุณลูกค้า
ปุ๊ครับ
คุณปุ๊ระเบิดขวดเหรอ
คือ
คุณปุ๊นะครับคุณปุ๊สะพานใหม่นะ
แต่หน้าชวน
ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะ
ได้ทำน็อตด้วย
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆนะครับ รวยๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วย เอามาดูรอบเดินวนมาดูดิ ดูทรงผมที่ตัดเสร็จแล้ว
อย่างนี้มันจะดีเหรอ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับช่างใหญ่ตัดผมให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่า แม้จะเกิดวิกฤตนะครับ
เพราะว่าถ้ามัน
โควิด -19 นะครับ19ก็สู้ชีวิตนะเพื่อนนะแม้กระทั่งว่าจะ
วาง
ไม่ได้เปิดร้านขายรายได้ก็ มีบริการตัดผมตามบ้านให้เพื่อนได้ เห็นนะครับว่าช่างใหญ่ทำทุกวันนะ แล้วก็ พยายามนะครับให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะครับปิดแมส ระยะห่างนะครับ2 เมตร1 เมตร นะครับลูกค้าใส่แมสหรือว่าช่างใส่ก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับ
แตงโมเนี่ยหนักไหมเนี่ย
ทำใช้มุมผ้าอย่างนี้นะจับอย่างนี้ ปัดกวาดออกนะครับ นะครับ
รู้เลยนะลูกมันไหลมา
ดูตรวจดูนะครับหลังใบหูมีเศษผมไหม ดูดีๆนะครับ ผ้าเนี่ยจะนุ่มกว่าแปรงนะครับเพื่อนๆ จะมีขนอ่อนอยู่นิดนึงเดี๋ยวช่างใหญ่จะไถออกให้
เขาบอกว่าให้เอาไปแขวนไว้ที่ราวตากผ้า แล้วก็
เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าดู บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวตอนเช้าไปบ้านคุณห้าสิบ